สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมการ เผาถ่านเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ในกระบวนการทั้งหมด อันดับแรกแล้วก็ จุดไฟนะครับ จุดไฟหน้าเตานะครับ ก็คือก่อนจะจุด เราก็เรียงไม้เดี๋ยวให้ดูเตาที่ยังไม่ได้จุดนะครับ เนี่ยก่อนจะจุดเราก็เรียงไม้ไว้อย่างนี้ครับ เนี่ยข้างใน จะมีไม้เต็มแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด หลังเตา จะเป็นเตาแบบนี้หรือเตาดินธรรมดาก็เหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าหลังจากมีเตาแล้วก็เราต้องทำปล่องควันให้ด้วยนะครับ ต้องมีปล่องควันสำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการเผา เราจะก่อไฟหน้าเตาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก่อมาประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับนี่ นะไฟติดแล้วครับ เราอีกสักพักหนึ่ง นะ ก็คือ รอจนกว่าเราไม่ต้องเติมเชื้อหน้าเตา นะครับ แล้วก็ไฟไม่ดับนะครับ นั่นก็แสดงว่าเตาติดแล้ว นะ ติดแล้ว แล้วก็การติดสังเกตจาก ควันนี่เลยนะครับ นะควันเขาก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ควันแบบออกมาแบบบ้าคลั่งเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่ ถ้าเต็มที่จะออกมาเหมือน ไฟแรงๆเลยครับ จะพุ่งออกมาแบบ เขาเรียกว่าควันบ้าครับ นะ แต่นี่ยังไม่บ้าพอต้องรออีกสักนิด นะ เราเผาจนกว่าความร้อน ถึงที่เรากำหนด ควันเขาจะพุ่งออกมาแบบรุนแรงมากเลยนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็จะปิดหน้าเตานะ ปิดหน้าเตาโดยที่เราเอาฝาปิดเนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เอาไม้แหย่ให้มันลงปิดปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะมีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝาปิดชั้นนอกอันนี้ ฝาปิดอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ระหว่างฝาสองฝานี่เราก็ จะใช้ ขี้ ดินอย่างนี้นะครับ ดินป่น อัดไปตรงกลางไม่ให้ควันออกนะครับ ปิดหน้าเตาสนิท แล้วก็จะเหลือปล่องควันไว้สองปล่องอากาศเข้านะครับ ทางนี้ปล่องหนึ่ง นะตรงโน้นอีกปล่องหนึ่งนะครับ สองปล่อง อากาศเข้าสองปล่องนะ การทำงานของเขาก็คือเขาจะดูดเอาอากาศ ออกซิเจนเข้าไปข้างหน้านี่นะครับ เพื่อไปทำให้ไฟติดนะครับ ไฟติดข้างใน เสร็จแล้วก็เขาจะอากาศเข้าปุ๊บก็ต้องมีทางออกอากาศนะครับ อากาศก็จะมาออก ที่ปล่องนี้3ปล่องนะครับ อันนี้ก็คือจากที่เรา ลองทำนะครับ ทีแรกๆเราก็ทำแค่ปล่องเดียวนะครับ ถ้าเตาเล็กๆก็ได้แค่ปล่องเดียวนะครับพอที่เตาใหญ่ ลองทำปล่องหนึ่ง2ปล่อง3ปล่อง ยังใช้ได้ครับเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ นะถ้า2ปล่องมันก็จะได้คูณ2นะครับ2 3ปล่องก็ได้คูณ3เลย นะ ก็จะเก็บทีละหยดหยดนะครับ พอควันเขาได้ที่แล้วนะครับ นะเราก็จะเอาท่อนี้นะครับ อันนี้ท่อไม้ไผ่เก่าแล้ว ท่อไม้ไผ่นี้ก็เราก็ใช้ได้ประมาณสัก ถ้าเผาเป็นนะครับรู้จังหวะ ก็ใช้ได้นานอยู่เป็น10นะครับ แต่ถ้าเผาไม่เป็นไม่รู้จังหวะนี่ครั้งสองครั้งก็ไหม้แล้วครับ นะ ก็คือถ้าเตารู้ว่าเตามันใกล้จะหมดนะครับเราต้องปลด ท่อน้ำส้มควันไม้ออกแล้วก็ ปล่อยควันนะครับไม่งั้นท่อน้ำส้มควันไม้จะไหม้นะครับ นะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ ควันเขาได้ที่แล้วก็ ปิด วางเอาท่อใส่แล้วก็น้ำส้มควันไม้หยดนะครับเดี๋ยวดูกันครับ ตอนนี้ปิดแล้วครับเอาฝาข้างในลงแล้ว เมื่อกี้พอดีไปดึงสลักออก ดึงสลักตัวนั้นออก ครับว่าจะถ่ายไม่ทันครับมันลงก่อน ตอนนี้เอาขึ้นไม่ได้นะครับมันร้อนมาก ข้างในเห็นจากข้างในไหมครับแดงๆ ปิดหน้าเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องปิดอีกชั้นนึงนะครับ เอาฝานี้อีกชั้นหนึ่งปิด แล้วก็จะมีช่องว่างระหว่างฝาทั้งสองนะครับ แล้วก็เอาดินใส่ โอเค ปิด หลังจากปิดแล้วเราถึงจะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าตอนแรกๆนี้น้ำส้มควันไม้ยังไม่ค่อยดี นะเพราะว่ามันยังมี เชื้อเพลิงที่เราใส่เข้าไปอาจจะบางทีอาจจะเป็น ไม้ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ จะเป็นไม้ผุไม้อะไรเรา ทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เราไม้พวกนั้นหมดก่อนนะครับ พอไม่ถึงไม้แก่นที่เราเผา น้ำส้มควันไม้ก็จะมีคุณภาพนะครับ สีเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มใสแจ๋วเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ค่อยมาดูตอนที่ เอาท่อใส่นะครับตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ครับปล่อยท่อปล่อยควันทิ้งไปก่อนครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดจะเก็บก็เก็บได้นะครับ นะถ้าเกิดว่า จะเอาปริมาณนะครับวันนี้ก็เอาท่อวางน้ำส้มควันไม้ก็ไหลเลยนะครับ นะเดี๋ยววางให้ดูก็ได้ วางให้ดูว่าน้ำส้มควันไม้จะไหลไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วตอนขั้นตอนนี้ยังไม่ควรเก็บนะครับ นี่นะครับ เอาท่อวาง ดูสังเกตตรงนี้ ที่น้ำส้มควันไม้ออก ควันพุ่งเลยครับ แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละจะมีน้ำไหล หยดมาเป็นติ๋งติ๋งแล้วครับ เอาถังออกก่อน ตรงนี้ก็คือ น้ำส้มควันไม้จะออกมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำส้มควันไม้ หยดแล้วนะครับ วางแป๊บเดียวเท่านั้นนะประมาณ สัก1 นาทีนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็เริ่มหยดแล้วครับ แล้วก็เขาจะไวขึ้นนะครับเริ่มหยดติ่งติ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เก็บนะครับ ให้ดูเฉยๆ ตอนนี้ปล่อยควันทิ้งไปก่อน ปิดหน้าเตาให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้เชื้อเพลิงข้างหน้าพอดีใช้ ไม้ ไม่มีคุณภาพ ไม้ที่ไม้พุไม้อ่อนนะครับ ทำเป็นเชื้อเพลิงหน้าเตา เสร็จแล้วมีกระดาษด้วยกล่องกระดาษด้วยเมื่อกี้ ปล่อยให้เขาไหม้ไปก่อนทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ปิดหน้าเตาแล้วครับ อุณหภูมิได้ที่แล้ว ปิดหน้าเตาเมื่อกี้มันฝาเตามี2ชั้นใช่ไหมครับ เนี่ยข้างในชั้นหนึ่ง ปิดทางในก่อนนะปิดข้างนอก เสร็จแล้วตรงกลางระหว่างนี้เราก็เอาดินอัดเข้าไปนะครับ ไม่ให้อากาศออก นะ เนี่ยข้างล่างนี้แล้วก็กบให้มิดเลย นะเหลือแต่ ท่ออากาศเข้า2ท่อนะครับ คือท่อนี้ครับนี่อากาศจะเข้าปล่องนี้ ข้างนี้ปล่องหนึ่ง ตรงนั้นอีกปล่องหนึ่ง นะ อันนี้คือข้างหน้า นะพอปิดเราปิดอย่างนี้อุณหภูมิเขาก็สูงมากแล้วนะครับ แต่แล้วก็ควันเขาก็จะออก มาทางข้างหลัง นะ ทำเตาดินก็ได้นะครับแต่ต้อง เจาะช่องควันออกแบบนี้ครับ จะเอาท่ออันนี้ใช้ท่อใยหินนะครับ ท่อใยหินนะดีสุดแล้วเพราะว่าเขาทนความร้อนด้วยครับ ท่อเหล็กก็ไม่ดีเพราะว่าเป็นสนิม นะ ใช้ดีก็ท่อสแตนเลสแต่ว่าแพงหน่อย ใช้ใยหินนี่แหละครับ นะ ตอนนี้หลังจากปิด นี่อันนี้พอ เอาท่อน้ำส้มควันไม้วาง ประมาณสัก 2-3 นาทีเท่านั้นเลยครับ นี่เขาก็หยดแบบนี้ครับ ได้ยินเสียงหยดไหมครับ หยดติ๋งติ๋ง เนี่ยน้ำส้มควันไม้กว่าจะได้แต่ละขวดนะครับ ใช้เวลาอยู่นะครับ เนี่ยก็จะหยด โอเคครับ อันนี้ก็เอา วิธีการกลั่นน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้ดู ถ้าใครอยากทำเอาไว้ใช้เองก็ดีนะครับ ถ้าใครเผาถ่านอยู่นะครับ ควรจะเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วยมันมีสารพัดประโยชน์มากนะครับ นะ กำจัดพวกโรคผิวหนังนะครับ ในสัตว์ ในคนก็ได้นะครับ ถ้าเราทำเองเราจะมั่นใจกว่า เรารักษาความสะอาดนะครับ เอาแบบมาตรฐานบริโภค นะ ก็คือถ้าเราไปซื้อเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาทำขั้นตอนเขา สะอาดพอไหมอย่างนี้ครับ เนี่ยเราก็ ขั้นตอนเราเก็บ เราไม่เก็บ เราต้องปล่อยให้ความร้อนได้ที่แล้วก็ขยะ หรือว่าไม้ที่ไม่ได้คุณภาพต่างๆให้เผาออกไปให้หมดก่อน นะครับเหลือแต่ไม้แก่นล้วนๆนะไม้สะเดาอันนี้เผาไม้สะเดาไม้ประดู่นะครับ พอเราได้น้ำส้มควันไม้มาเราก็ใช้ได้อย่างสบาย อย่างสบายใจครับไม่ตะขิดตะขวงใจ คุณภาพของมันก็คือ มันรักษาพวกโรคผิวหนังได้นะครับ ถ้าใช้กับคนนะครับใช้กับคนใช้กับสัตว์โรคผิวหนัง อย่างผิวหนังน้องหมานะครับอย่างดีเลย นะใช้เห็นผลทันเห็นผลไวมากประมาณ1 อาทิตย์ ก็ใช้ได้แล้ว นะเดี๋ยวจะให้ดูคลิป ที่เคยใช้กับน้องหมานะครับใช้กับสัตว์เลี้ยงต่างๆเช่น คอกวัวคอกหมู คอกหมูนี่ก็จะกำจัดกลิ่นได้นะครับ น้ำส้มควันไม้เทเข้าไปตรงที่บริเวณเขาถ่ายนะครับ กลิ่นหายเลยนะครับ ใช้กับคนก็คือโรคผิวหนังนะครับพวกผื่นคันต่างๆแพ้ แมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นได้อย่างดีอย่างกลิ่นห้องน้ำอย่างเงี้ย ไม่ต้องพึ่งลูกเหม็นครับเอาน้ำส้มควันไม้เทใส่แก้ววางไว้เท่านั้นนะ เข้าไปในห้องนี่กลิ่นเหม็นหายเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็เอา เคล็ดลับดีๆ การเก็บน้ำส้มควันไม้มาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจน้ำส้มควันไม้ ไม่สามารถผลิตเองได้นะครับติดต่อที่ไร่อุดมสุขได้นะครับมีจำหน่ายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ